ครับน้องๆเรื่องสุดท้ายของบทนี้นะครับก็คือเรื่องของ polarization ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ polarization คืออะไรนะครับ ก็คือนะครับ คลื่นที่มีระนาบอ่าพูดอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจนะครับ จะยกตัวอย่างถ้าเรามีสายอากาศแบบนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราทำให้อิเล็กตรอนสั่นขึ้นลงนะครับ สนามไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงก็จะอยู่ในทิศทางนะครับตามรูปนะครับก็คือเป็น ตัวนี้นะครับส่วนที่อยู่ในแนวระนาบจะเป็นสนามแม่เหล็กนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าสนามไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางเดียว อ่ะเราก็จะเรียกคลื่นชนิดนี้ว่านะครับเป็นคลื่นที่เป็นคลื่นโพลาไรซ์นะครับแต่ สำหรับแสงทั่วไปนะครับที่เกิดจากแหล่งกำเนิดนะครับ พบว่าคลื่นที่ส่งออกมานั้นไม่ใช่คลื่นโพลาไรซ์นะครับเนื่องจาก สนามไฟฟ้าที่ส่งออกมาเนี่ยมันกระจัดกระจายในทุกทิศทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึง แสงจึงเป็นคลื่นที่เรียกว่าเป็นแสงที่ไม่โพลาไรซ์นะครับ วิธีการทำให้แสงโพลาไรซ์นะครับทำได้โดยใช้สิ่งที่เรียกว่าแผ่นโพลารอยด์นะครับการทำโพลาไรซ์วิธีนี้นะครับ เป็นเรียกว่าการทำโพลาไรซ์แบบดูดกลืนนะครับแผ่นโพลารอยด์นะครับทำมาจากโพลีไวนิลแอลกอฮอล์นะครับที่ฝังอยู่ในเนื้อพลาสติกและพลาสติกจะถูกยืดเพื่อให้โมเลกุลเรียงตัวในแนวขนานนะครับซึ่งจะทำให้สนามไฟฟ้าในแนวหนึ่งนะครับจะผ่านแผ่นโพลารอยด์ออกไปได้ในขณะที่สนามไฟฟ้าในอีกแนวหนึ่งจะไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ดูรูปน้องๆจะเข้าใจได้ง่ายนะครับแสงปกตินะครับ จะไม่มีระนาบโพลาไรซ์ที่ชัดเจนอยู่แล้วคือมีการโพลาไรซ์ทุกทิศทางแต่เมื่อผ่านแผ่นโพลารอยด์นะครับ น้องๆจะเห็นว่าสนามไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงในส่วนของแนวนอนจะถูกดูดกลืนไว้เหลือเพียงแนวตั้งเราก็จะได้แสงที่เป็นโพลาไรซ์นะครับ ถ้าเราเอาแผ่นโพลารอยด์อีกแผ่นหนึ่งนะครับ มาขวางโดยพลิกระนาบโพลาไรซ์ให้ตั้งฉากกับตัวแรกนะครับเราจะพบว่า แสงที่มีระนาบตั้งแบบนี้ก็จะไม่สามารถผ่านโพลาไรซ์ที่วางระนาบในแนวนอนได้นะครับเพราะฉะนั้นการปรับมุมระหว่างแผ่นโพลาไรซ์นะครับจะทำให้แสงผ่านได้มากน้อยแตกต่างกัน รูปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ รูปซ้ายมือคือการวางแผ่นโพลารอยด์ตั้งฉากกันแบบนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองแกนก็จะถูกดูดกลืนไว้โดยทั้งสองแผ่นทำให้ไม่มีอะไรผ่านออกไปได้เลยนะครับ แบบที่สองนะครับถ้าเราวางประกบกันแต่ไม่ได้ตั้งฉากกัน ก็จะมีแสงบางส่วนที่ผ่านได้นะครับ นอกจากนะครับการทำให้เกิด แสงโพลาไรซ์โดยการดูดกลืนนะครับคลื่นในระนาบหนึ่งออกไปแล้วนะครับยังมีการทำแสงโพลาไรซ์ได้อีกหลายวิธีนะครับ ตัวอย่างนะครับเช่น polarization ด้วยวิธีการสะท้อนนะครับ โดยเราพบว่านะครับเมื่อ รังสีแสงนะครับที่มีระนาบทั้งสองระนาบนะครับจุดนะครับก็คือจุดตรงนี้นะครับจุดตรงกลางก็คือแสดงระนาบนะครับที่อยู่ในแนว พุ่งขึ้นมาจากกระดาษนะครับอ่าส่วนลูกศรแบบนี้ก็คือแสดงระนาบที่อยู่ในแนวกระดาษนะครับ แสงที่มีทั้งสองระนาบนี้เราพบว่าเมื่อตกกระทบแล้วสะท้อนนะครับ ด้วยมุมหนึ่งที่เหมาะสมที่ทำให้มุมหักเห กับรังสีสะท้อนตั้งฉากกันพอดี เราจะพบว่าเราจะสามารถแยกแสงออกเป็นแสงโพลาไรซ์ สองลำได้นะครับ มุมนี้นะครับเราเรียกว่ามุมบรูสเตอร์นะครับ ซึ่งก็พิสูจน์ได้โดยใช้กฎของสเนลนะครับ ก็คือ n sin theta หนึ่งเท่ากับ n sin n สอง sin theta สองนะครับ โดยนะครับเราจะแทนค่านะครับมุม theta สองนะครับด้วยนะครับ มุมหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับลบด้วยมุม B และมุมเซตาสองเพื่อให้ได้มุมตรงกลางนี้เป็นเก้าสิบองศานั่นเอง ขนาดของมุมบรูสเตอร์นะครับก็จะสามารถหาได้โดยใช้กฎของสเนลนะครับ ซึ่งก็คือ n sin n หนึ่ง sin theta หนึ่งนะครับเท่ากับ n สอง sin theta สองนะครับกฎของสเนลก็คือใช้สำหรับการหักเหนะครับตรงนี้อ่านั่นเอง เพราะนั้นถ้าเราให้ theta หนึ่งนะครับเป็นมุมนี้นะครับ ส่วน theta สองนะครับก็คือมุมนี้นะครับแต่เราจะแทนค่าในรูปของมุมที่เหลือนะครับโดยการใช้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมลบเก้าสิบลบมุม theta b ก็จะเท่ากับมุมนี้นะครับ เราก็เอาค่านี้แหละนะครับ เข้าไปแทนในสมการของสเนลซึ่งสุดท้ายนะครับ เราจะได้ว่านะครับค่ามุมบรูสเตอร์นะครับจะมีค่าเท่ากับ arctan ของดัชนีหักเหนะครับซึ่งเรียกว่ากฎของบรูสเตอร์นั่นเองซึ่งให้เราให้แสงตกกระทบนะครับ โดยมีมุมเท่ากับมุมของบรูสเตอร์นะครับ ก็จะได้แสงที่ออกมาเป็นแสงโพลาไรซ์นะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับบอกว่าแสงเคลื่อนที่ในอากาศตกกระทบผิวน้ำด้วยมุมตกกระทบที่มีค่าเท่าไหร่จึงทำให้แสงสะท้อนจากผิวน้ำเป็นแสงโพลาไรซ์นะครับถ้าดัชนีหักเหของน้ำเท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ ก็คือใช้นะครับสมการเมื่อกี้เลยนะครับก็คือมุมบรูสเตอร์เท่ากับนะครับ arctan ของนะครับดัชนีหักเหนะครับ ก็คือ arctan นะครับของ หนึ่งจุดสามสาม ซึ่งจะเท่ากับ ห้าสิบสาม องศา เพราะนั้นถ้าเราให้แสงตกกระทบผิวน้ำนะครับด้วยมุมตกกระทบ ห้าสิบสาม องศาเราจะได้แสงโพลาไรซ์นะครับสะท้อนขึ้นมานะครับจากผิว ของ ตัวรอยต่อนะครับต่อของการสะท้อน นอกจากนะครับ polarization โดยการดูดกลืนโดยการสะท้อนแล้วนะครับ การให้แสงนะครับ เคลื่อนที่ผ่านผลึกนะครับ เช่นนะครับ ตัวอย่างเช่นแคลไซต์นะครับก็จะทำให้เกิดการหักเหนะครับ ที่แตกต่างกันตัวทำให้เราสามารถแยกรังสีออกมาได้นะครับโดย รังสีที่แยกออกมาก็จะมีรังสีธรรมดานะครับที่ผ่าน โดยมีอัตราเร็วเท่ากันทุกทิศทางนะครับเราเรียกว่า O ray นะครับ ordinary ray นะครับในขณะที่แสงอีกลำหนึ่งซึ่งจะเกิดการหักเหในทิศทางที่ต่างกันด้วยความเร็วต่างกัน เกิดเป็นรังสีอีกระนาบหนึ่งซึ่งเรียกว่ารังสีพิเศษหรือว่า extraordinary ray นะครับหรือว่า E ray นะครับนี่คือแสงโพลาไรซ์ที่เกิดขึ้นจากการหักเหนะครับบนผลึกบางชนิดนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ การกระเจิงของแสงโดยโมเลกุลในอากาศนะครับ ก็ยังสามารถทำให้เกิดแสงโพลาไรซ์ขึ้นมาได้นะครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่าเวลาเราใช้แผ่นละลอยแผ่นโพลารอยด์นะครับส่องมองแสงจากท้องฟ้าแล้วมีการหมุนเปลี่ยนระนาบของแผ่นโพลารอยด์เนี่ยแสงจะมีความเข้มที่แตกต่างกันนะครับ ด้วยความรู้นะครับจากเรื่องของแสงโพลาไรซ์นะครับ เราจึงนำไปประยุกต์ใช้ทำนะครับแว่นโพลารอยด์นะครับเพื่อลดปริมาณแสงที่เข้าตานะครับนอกจากนั้นยังมีการนำแผ่นโพลารอยด์ไปใช้กับ อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับเช่นกับกล้องถ่ายรูปเป็นต้นนะครับ เพื่อลดแสงสะท้อนในบางระนาบนะครับที่อาจจะส่งผลในการถ่ายภาพนะครับ สำหรับเนื้อหานะครับใน วิชาฟิสิกส์และวิชาเพิ่มเติมเล่มที่สี่นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับอาจารย์ก็หวังว่าน้องๆจะไปทบทวนนะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัดมากๆนะครับเพื่อให้ น้องๆมีความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้นสำหรับตอนนี้อาจารย์ก็ขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะได้เจอกันอีกในโอกาสหน้าสวัสดีครับ